Challenge ใช้เงิน 2,000 บาท 30 วันวันที่ 11 คือเมื่อวานที่เราไปถ่ายงานมาทั้งวันแต่เราไม่ได้กินมื้อเย็นใช่ไหมทุกคน วันนี้เด็กเอ็นก็เลยพาเรามาเลี้ยงส้มตำมื้อนี้ก็สั่งแบบจุกๆ กินเต็มๆไปเลยนะทุกคน เพราะว่าหิวหนักมากอะอย่างแรกก็ขอซดน้ำร้อนๆก่อนนะทุกคน อันนี้ก็คือเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อน กินเข้าไปแล้วคือสดชื่นมากอะทุกคน แต่ทีเด็ดของร้านเนี้ยก็คือไก่ย่างเลย วันนี้จีก็สั่งมากินด้วย คือร้านเนี้ยเขาก็จะย่างให้หนังกรอบๆแต่ข้างในก็ยังฉ่ำอยู่เลยนะทุกคนแล้วรสชาติก็ดีไม่ไหว ร้านนี้ก็ชื่อว่าส้มตำ100%นะทุกคน ถ้าเกิดใครผ่านมาจังหวัดตากอยากหาอะไรกินแซ่บๆก็ลองไปชิมได้เลย ที่กินไปเมื่อกี้ก็เป็นตำแคบหมูนะ รสชาติดีมากต้องสั่งแล้วเมนูนี้ ที่วางอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นตำป่านะทุกคน รสชาติก็นัวดีแต่สำหรับจียังไม่สุดเท่าไหร่นี่เป็นไก่ย่างไร้กระดูกคือเด็กเอ็นเขาเลาะกระดูกออกให้นะทุกคนบอกเลยว่าคำนี้ฉ่ำมาก สรุปมื้อนี้ก็กินไม่หมดนะ ได้ห่อไก่กลับบ้านด้วย พอกินส้มตำเสร็จเราก็มาเติมพลังด้วยของหวานนะทุกคนร่างกายจะได้สดชื่นคือเมื่อวานเราทำงานหนักใช่ไหมวันนี้เราก็ต้องหาอะไรมาฟื้นฟูตัวเองนิดนึงพอกินมื้อกลางวันเสร็จจีก็กลับไปเคลียร์งานแล้วก็นอนหลับนะ เพราะว่าเพลียไม่ไหวแล้วก็ง่วงนอนสุดๆตื่นมาอีกทีก็คือมืดคือดึกแล้วทุกคนจีก็ขึ้นมารดน้ำต้นไม้เพราะว่าไม่ได้รดทั้งวันเลย แล้วก็คิดอยู่นานมากว่าจะกินข้าวเย็นดีหรือไม่กินดีคิดจนถึงเที่ยงคืนนู่นนะทุกคนงงมาก สรุปจีก็ไปอาบน้ำแล้วก็ง่วงทีนี้ก็เลยไม่กินเลยข้าวเย็นแล้วก็ไปนอนต่อมาสรุปยอดการวันนี้เด็กเอ็นก็เลี้ยงส้มตำนะ ส่วนจีก็จ่ายค่าชาชีสไป70 บาท ตอนนี้ก็เหลือเงิน 1,056 บาท